สบายดีพี่น้องกินข้าว
ไปหาบหนึ่งเฮ้ย
แกงเห็ดปวกพี่น้องป้องปลาย
รวมทั้งวันอยู่นะ
นี่ รวมทั้งวันนี่
อืมแล้วมันคือให้แนวตับ
จ้างคนจ้างคนบ่
หัวใจหมูไปเอาหัวใจไก่ไปกินหมดแล้วบ่
ยังตรงใหม่นี่
ใครได้มา มึงเอาไปกินเล่นหมดแล้ว
เอาไปไปเลย
อืมเอาไปกินเล่นหมดแล้ว
ลุงมันจึกมาแต่วันคนละอย่างมันบุญ
ให้เห็ดปวกสองตา
น้ำนาวนะคุณไก่ก็ไม่ได้ย่างที่หมักไว้นะย่างไม่หมดที่ไหนเมื่อวานมันใส่เสร็จไว้ยังเราจะไว้ไหนตู้เย็นหมด
อืม
ป้าเลยค่ะ
ปลากะยังสินปลาหั่นน่ะ
แต่เมื่อฟ้าก็ยังอยู่ อืมทั้งเนื้อด้วยทั้งหัวด้วย
แกงเห็ดปวก
เอาลุงมาก่อน
เมนห้องลุงมาได้ไหมเมนเมนอ่ะมึงไปกินมาเลยเนี่ยมาแห่แต่ดอกไม้เขานี่เด้อเป็ดเด้อ
อีนายมึงมากินมา
ว่าเขาว่าเขากินแล้ว
ทีเนาะลองกินปีกนะ
พี่น้องป้องฟักทำไมมีแต่ขี้ดิน
อืม อืม
แกงเห็ดปลวกพี่น้อง
ได้กินเห็ดปวกสมใจแล้วลุงเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
นี่นะผมเมื่อก่อนเนาะ
เกือบได้กลับก่อน
อืม
บุญปากได้มีงอนนะสั่งกิโลสองร้อยโตมา
บุญอี
สั่งไว้
เพิ่มอะไรเขาจะมาให้
แรงแล้วก็ไปขุดมาเนี่ยร้อยต่อหาสิบร้อยต่อแปดสิบบาท
อืม
โอ้ยยังตัวหน่อยอยู่
มันมงมันการขายโลต้นละบาท
เดือนหนาคุณ
เดือนในสิงหาน่ะ
มันไม่ค่อยมีปีกเลย
ช่วงเดือนสิงหานะลุง เจ้าก็มาอีกรอบหนึ่ง
มากูเจียว
มันก็จิหล่อเมื่อ มาผู้เดียวแล้วบัดนี้หมอมาซองแล้ว
ปีแล้วนี่มาส่วนสิงหาบ่แม่นบ่
กรกฎากลางเดือน
มาหลัง ปีนี้มาไว
อืม
มาหากับเมื่อเนาะ
อ่า
น้องหันห้องสุภาพได้กะก่อนเด้
แกงเห็ดปวกสะพักติ้วแซ่บแซ่บบุญจะบ่ใส่กบหน่อยอีก
อืมอืม
ที่ไหน อืม
ไปใส่โอ้ย กูเบื่ออีเด็กลายดิเด้ เออ
ไป
อีเจเหลกับเสี่ยว
อืมหน้าไฟมันสิฝั่ง
มันสิมีไผคันบ่แม่นพ่อแอกับอันน่ะนาจันหนัด
เอาตัวเองกับจันหนักมันตัวเดียวกันดิ
ว่า
น่าจะหนักแล้ว
ก็จะออกจากกันบ่
ถ้าคันนครไผ่กับพวกไอ้อะไรเด้ทางหน้าอันเฮือนเขาบ่ทุ่งบางนั่นก็บางหนึ่งนะหน้าไผ่ <coughs> จะไหมมึงดูนะเฮ้ยเนาะอีเสี่ยว
อืมหนักหายหนักเป็นไงเป็นไง
มันสิแตกแก่งอีหลีพลค่ะมันตกนะ
อืม
อืมมันวิทย์มานี่วิทย์มาเอ้ย
อืม
มันบอกมาลูกใหม่
หมดพรุ่งนี้บ่
อืมหมอกี่เก้าค่ะ
นี่มันก็จะซ้ำมันนี้แหละ
ลุงคืนตกฝนตกดูไหม
อืมตื่นมาตอนพอดีแล้วยินเสียงลมตึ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 มที่นี่เพลงอะไรไม่รู้หรอก
ลมอ่ะ
แล้วก็ตื่นมาไฟดับพอดี ตอนลุกมาเข้าห้องน้ำ
ไฟดับ
อืมไฟดับ
บ่ฮู้ว่าไฟดับอีก
อืม
น่ะมานอนเฉยเด้
อืม
ตีลังกาได้ยินเสียงคลอกคลอกคลอกสบายใจเลย
ไฟดับ ยังตื้อ
น่ะ
อืมบ่ฮู้เมื่อนะ
อืมไฟดับแต่บ่สนานสักความมันจะปิดแน่
ครับไฟดับ เมื่อคืน
ลมขนาดนั้นมันต้องหลับแล้ว
อืมนี่มันดับไม่ค่อยนานเท่าไหร่อะ
อืม
เป็นเกือบเกือบชั่วโมงแล้วมั้งเดี๋ยวมันไม่หายจ้อยไปเลยเหมือนมันทั้งทั้งคืนนะอื้อหือ
เมื่อก่อนจังลุกมานั่ง
อ๋ออืม
แม่แม่มุนแขนแหน่บ่บ่บ่ฮ้อนก็ฮ้อนว่ะนี่แพ้มันว่ะ
เอาอย่างเงี้ย
อืม
เอาแพ้แม่สิใส่แขนแม่
ตื่นมาอ้าวบาซินไปตอนไหนวะไม่เรียกกันเลยเออเปิดลิฟต์ไปก่อนแล้ว
เอ้า มองไปก่อนบ่
มันตื่นแต่ตีสี่พู้น
เราไปด้วยตรงที่เก็บเมื่อวานน่ะแหละที่ว่าตูมๆน้อยๆไปก็ได้นิดหน่อย
วันละโมงมีไผได้มีแต่จุมเฮานี่แหละเฮ็ดนะ
ไม่ออกสั่งบ่
อืม
บ่โมงฉันออกยันจุมาเบิดบ่อยากบัดเขาสะออนเขาแล้วบัด
อืม
อืม
ในกกว่าออกหรือบ่แคมภายใต้เนาะ
ยัง
ยัง
ยังไม่ออก
ยังหลายบ่อนนะบ่ทันออก
มันยังเปียกอยู่อืมบาสินว่ายังไม่ออกปีนี้มันออกทุกปีมันเพิ่งจะเริ่มออกไงออกไปที่ที่
เพราะว่าภายใต้อะไรก็ตรงที่เรานั่งกินกันมะม่วงนะลุง
อืม
ต้นไหนไอ้นั่นนะสีมันสุก
อืม
นั่นแหละข้างในนะ
ว่า
บักอีตวนอินเอามันหาบ
อืมยังไม่ออกนะ
อืม แถวกโคนี่
ไปปลูกน้ำคลอง อยู่กกตาน้ำมันหน่อย
แถวกโคเฮานี่ก็บ่เห็นบ่
ไปแล้ว
ไปแล้วเมื่อวานยังยังมองเห็น
กิน
กโคดอนหน้าเฮา
กินเทนมันยังบ่เอามา
<laughs> เออปีที่แล้วก็ให้
เออหาไพ่ก่อน
ให้เนี่ย ให้
แต่อยากมากินเฉย
ให้แพ็คไปอืมให้เจ๊แสดงไปถุงหนึ่ง
มันบ่ได้เฮ็ดแคลเซียมค่ะ
อืมแคลเซียม
แคลเซียมเยอะร้อยบอกกินมาเลย
ขึ้นมาทางแนวไปในบักไข่นอนหง่องอยู่บ่
ดูไม่ได้ไปขึ้นมาทางนี้ข้างหลังนี่
ตอนนั้นหนังค้ามันกับป๊าใช่
เมื่อยแห้งอยู่ดัก
ตอนลงไปอะกำ
ตัวบ่ได้เงี้ยบ่
ตอนลงไปอะกำลังตื่นนอนอยู่ข้างบนน่ะบอกไปไหนแต่เช้าได้บอกว่าหาเฮ็ด
ไม่ได้บอกไก่ว่าจิเมื่อบ้านเมื่อบ้านตั้งมันมันน้ำยาสวยงามบ่
โอ้
ตอนลงไปกำลังตื่นอยู่เพิ่งตื่น ตอนลงไป
ตะกี้ก็สิมาหาแม่นั่นแหล้วบักไข่วะ
หืม
เอามาลงก่อนบ่
อืม
มันก็เรือประมาณจักไห้แล้วมันว่าป้าโทรมามันมาเจ็บมัน
อืม
ไส้ใหญ่
ลำไส้อักเสบ
เจ็บอยู่หลุมกินยาเราเผื่อมันสิแปรปัวมันแปร
บัวไป
บัวปัวแผล
หากินเหมือนเทื่อที่สามตอนเช้าเนี่ย
ยาเขามีแต่สาวแรง
อ่าบักบุใส่แดกเอ้ยมาใส่แล้ววะพอดีพอเต้นเอาขี้อันงัวมาใส่บัดคนตรงห้ามพอดีเลยดอกไม้เอาเรื่อง
เอากระป๋อง
ลุงว่าเอาหัวถึงไข่มาปลูกลุง ปลูกแถวนั้นนะมันงาม
จะออกมานอนเก๋เป็น
อืมนั่นก็ปวดแล้ว
เออเอาหัวสิงคายมาปลูกข้างขางกันเนาะ
มา
เอาเศร้าอย่าอย่า
มามา
ลงมา
มากินข้าวได้มาซิน
ไปกินมาเฮ้ยกินสักกระดาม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 าต่อ
มาเด้อน้อย
ไปหาเฮ็ดเด้อประเทศอยู่เด้อบ่บ่บ่ทำกินน้ำก่อน
อืม
อยู่กระป๋องบ่ได้อยาก
นึกโสเฮ้ย
ฝั่งทางนั้นนะแม่มาก่อนมันอ้อมหัวมันบ่
อืมสุดเหล่งจนหอดพาน้องดิบกึก พอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเอ้ยสบายดีแล้วแซ่บหลาย เมื่อวาดไปแกงหน่อไม้มาเนี่ย。